การบริหารกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ด้วยสายยาง เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยรอบหัวไหล่ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บและฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายของผู้ป่วยภายหลังการผ่าตัดหัวไหล่ ท่าที่หนึ่ง หมุนแขนเข้าลำตัว เป็นท่าบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าอกและกล้ามเนื้อใต้สะบัก โดยมือจับสายยางสูงระดับข้อศอก ให้ตั้งฉากและแนบลำตัว ดึงสายยางเข้ากลางลำตัว จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งจำนวน สาม เซต หากในช่วงแรกทำไม่ถึงจำนวนเป้าหมาย สามารถทำเท่าที่ไหวก่อนได้ ท่าที่สอง หมุนแขนออกลำตัว เป็นท่าบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อสะบัก และกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง โดยมือจับสายยางสูงระดับข้อศอก ให้ตั้งฉากและแนบลำตัว ดึงสายยางออกจากลำตัว จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สาม ดึงแขนเข้าหาลำตัว เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน โดยมือจับสายยางสูงระดับข้อศอกให้ตึง เหยียดแขนตรงไปข้างหน้า ดึงสายยางเข้าหาลำตัว จนข้อศอกงอเป็นมุมฉาก จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงเหยียดแขนกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สี่ ผลักแขนไปข้างหน้า เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้ออกและกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้า โดยมือจับสายยางให้ตึง ในลักษณะงอข้อศอกเป็นมุมฉาก ออกแรงผลักสายยางไปข้างหน้า จนแขนเหยียดตรง จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่ห้า ยักไหล่ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อคอและกล้ามเนื้อหลังส่วนบน โดยเหยียบสายยางไว้ ใช้มือทั้งสองข้างจับปลายสายยาง ให้แขนเหยียดตรง ออกแรงยักไหล่ขึ้น โดยไม่งอข้อศอก จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่หก กางแขน เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ โดยเหยียบสายยางไว้ ใช้มือจับสายยางอีกด้าน ในลักษณะคว่ำมือ เหยียดแขนตรงเฉียงไปข้างหน้าเล็กน้อย ออกแรงยกแขนขึ้นไม่เกินระดับหัวไหล่ จากนั้นค่อยๆผ่อนแรงกลับสู่ท่าเริ่มต้น